อ่ะเมื่อ Dimension รวมตัวนะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้แหละค่ะ ถ้ามาอยู่ทีมเดียวกันนะคะ อย่างแรกเลย ป้อมใหญ่รอเรียว buff ฟ้าฝั่งศัตรูแล้วก็ creep ตัวเล็กเนี่ยเลย creep ตัวเล็กก็จะเป็นของไอรินะคะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ oh my god บอกเลยว่า lag แน่ๆ ใน map เนี่ย ใครที่โทรศัพท์ไม่สูงนะคะ หญิงบอกเลยว่าอย่าเปิดสเปคสูงเกินไปไม่งั้นโทรศัพท์อาจจะบีบแตรได้นะจ๊ะเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของภาพรวม My Object Preview นั่นก็คือโดยรวมของ map ค่ะนี้ป้อมไวโอเลตก็จะมีลักษณะเป็น
私とローリエは相入れないんだ。
สีฟ้าประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเดินออกมาแล้วเนี่ย เห็นปะอ่ะ มาดูเอฟเฟกต์มันจะป่นปี้ขนาดไหนนะคะ เมื่อ ห้า คนโอ้โห แกดูดิ ของใครเป็นของใครแม่เมื่อ ห้า คนมาเจอกันโอ้ มันก็เกินไป คือมันดูไม่ออกเลยแบบ เอฟเฟกต์มันป่นปี้มากเลยอะค่ะ ทุกคนดูดิ ถ้าสมมุติโทรศัพท์ไม่แรงเนี่ยฉันบอกได้เลยว่า
主人公の物語じゃ、
แบบมีขีดนะ มีบีบแตรนะเออเนี่ย
私は悪役かもしれないな。
อาจจะ frame rate อาจจะตกๆนะสำหรับใครที่แบบโทรศัพท์ที่เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะอย่าง สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro Max อ่า ประมาณนี้อะเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เนี่ย frame rate อาจจะตกยิงว่าเอออาจจะมาอยู่สักเหลือ เก้าสิบ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเอ่อก็ต้องรอดูคนที่แบบเขารีวิว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นแหละก็ สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro Max นั่นแหละว่าจะสามารถเปิดแล้ว frame rate มัน drop หรือเปล่า เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยแต่ละอย่างแบบโอ้โหสุดมากยิ่งเป็น ห้า ตัวมารวมกันแล้วอะฉันบอกเลยว่างานนี้มี lag ค่ะทุกคนดูดิ
ところ、
เพราะว่า Dimension Breaker เนาะมันจะออกเป็นแบบสีม่วงประมาณนั้นเนี่ยทีมเห็นปะ
から説教
ในส่วนของลอเรียวนะคะ เมื่อเปิด ulti ก็จะกลายเป็นสีม่วงไอริก็จะมีโทนสีม่วงเหมือนกันนะคะ
私は悪役かもしれない。
ในส่วนของนาคอสก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไวโอเลตหรือว่าจะเป็นในส่วนของเทลอานาร์ก็จะมีลักษณะประมาณนี้แต่ว่าเทลอานาร์มันจะออกไปทางแบบไม่ใช่เทลอานาร์ในส่วนของไวโอเลตจะออกไปทางสีแดงๆประมาณนี้ค่ะเนี่ยนอกนั้นเป็นสีม่วงเลยไม่รู้ว่า skill เป็นของใครเป็นของใครเนาะดูดิเห็นปะป่นปี้กันไปหมดก็จะมีลักษณะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าของไอริจะกี่ฟองอันนี้หญิงก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกัน